เพราะนางลืมฟังไม่ยอมใส่ใจแม่นางฝันใฝ่ ดาบาที่ลืมทองน้องลืมนาลืมคำสาบานลงในดนตราน้องนางลืมควายพระนางโชคร้ายลงไปในหมู่พลาทั้งตัวลืมองค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขาฟัน พนอมทรงแม้เพียงชายหายลงโศกอาโยจนถึงตาย ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังแม่จ้าบางกอกคนหลอกพนาเล่ขายที่ข้างในป่ารุงกับชาวไม่ดาวมากมายตั้งแต่ปีเงินปีทองและปีกลายควายยังตกสายไม่พ้นว่าควายต้องเลียน้ำตาเดี๋ยวมองดูควายโถใครดังมันเมื่อยามดื้อรั้นโถมันยังห่วงนา น้องคนมองเงาที่เราเผ่ากาไม่ควรหนีป่า ยืนนอนยิ้มส่งเสียงบังอ่อนวิงวอนหรือหวังดี ขอบคุณลูกสาว ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังแม่จ้าบางกอกคนหลอกพนาเล่ขายที่ข้างในป่ารุงกับช้างไม่ดาวมากมายตั้งแต่ปีเงินปีทองแล้วปีกลายควายยังตกกระสายไม่พ้นว่าควายต้องเลียน้ำตาเดี๋ยวมองดูควาย ใครดังมันเมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องคนมองเงาที่เราเก่ากาไม่ควรหนีป่า ยืนนอนยิ้มส่งเสียงบังอ่อนวิงวอนหรือหวังดี ขอมีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ชมการแสดงนะครับ สดๆอยู่หน้าเวทีบ้านพักรัตนศิลป์มงคลและพี่น้องกลุ่มปิดด้วยครับ โอ้ยลูกสาวคอย มาอยู่ดีแต่ละเฮ้ยมือพิษวง <laughs> เงี้ยอะไรไข่ย่อยนะครับแต่ก็มีกำลังใจครับขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องนะฮะชาวเมืองขอนแก่นพี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับทางอุดรกมาแม่แม่ความหักความแพงพี่น้องจากกทมทุกหม่องทุกแก่ทุกจังหวัดทุกอำเภอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อและพี่น้องกลุ่มปิดด้วยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เป็นกำลังใจรัตนศิลป์ตาเทราชมือปิดผักวงห่อนจังน้อยเนาะครับเนาะแต่ว่าดีหลายว่าบ่มีฝนนะครับบ่มีฝนมันนี่ปลอดโปร่งโล่งใจอยู่สถานที่มองนี้เฮ้านะครับขอบคุณครับโอ้น้องไส้ รวยเด้อหล่ะเด้อขอบคุณครับเห็นหน้าก็ดีใจแล้วนะครับอันนี้บ่มาแต่ทางอำเภอแว้งน้อยคุณนะครับแว้งน้อยแว้งใหญ่ เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ยังมาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณท่านผู้นำครับพ่อผู้ใหญ่ นะครับจะรุ่ง